สันเทติโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนายโกปัจจตังทิทาภวิญโยหิติหันธรรมยังธัมมาภิจิตงกโรมาเสเอสวากาตตาติคุณโยุน อาศโยโยมาคคัปปะคปปาริยาติวิโมกขะเปโทธัมโมกุโรกัปปัตนาตัฏฐาริธาริวันธรรมะอารังวะระธรรมะมตังธัมโมโย นินางสารนางเคมามุตมังโรติยังสติธานัางวันธามิตัาสิเรนะหังธรรมาสหสมิทาโสวาธรรมโมเมสามิกิสโรธรรมโมทุกขสสกา จาวิธาธาตุยตาเสมีธรรมาสาหังนิยเทมีสริรันชีวิตันจิทังวันทานโตหังจริสามธรรมเสวะสุธรรมตังนาทิเมสารนางอัญญังธรรมโมเม วรังเอเตนะสัจาวาเชนะวะทายังสาธุสาสนีธรรมังมีวันธรรมนีนายังปุญญังปัสุตังอิทาสสพเพปิอันตารายามีมาเฮสุงตัสเตชะสา กายนาวาจายวาเจตสาวาธรรมีกุกัมมังพะคะทะไมยายังธรรมโมปฏิคันหาตุอัจยันตังการันตารสังวริตุงวาธรรมี